ปัญหาต่อไปว่าเอ้าแล้วถ้าหากว่า เป็นบุคคลล้มละลายก่อนที่จะบวชล่ะ จะเป็นยังไง
ครับ
อ่าก่อนที่บวชจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับ ไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวต้องเอาไปให้มหาหมีพูดเลยว่าพอเป็นบุคคลล้มละลายก่อนบวช
ครับ
บวชได้ไหมอ่าบวชได้ไหมเพราะว่า
ครับ
เวลาผมบวชมาหกครั้งแล้ว
ครับ
เวลาเรามีขานขานนาคเนี่ย จะมีทั้งหมดสิบสามข้อหนึ่งในนั้นน่ะคืออะไรบอกเลยครับอ่าครับเป็นยังไงครับ
ครับ ก็คือถ้าประเด็นที่ ล้มละลายมาก่อนที่จะอุปสมบทใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอาตรงนี้เลย
เอาหลักก่อนก็คือว่าหนึ่งในการที่อุปสัมปทาเปกขะก็คือคนที่จะขออุปสมบทเนี่ยครับ
ครับ
จะบวชเป็นพระภิกษุในประเทศไทยนะครับหลักเบื้องต้นที่ผู้บูชาท่านจะต้องดำเนินการก็คือว่าเขาจะต้องเขียนเอกสารเพื่อขอบรรพชาอุปสมบทเข้ามา
ครับ ครับ
และจะต้องมีการส่งตรวจสอบประวัติ
อืม
อาชญากรรม
ด้วย
ต่างๆนะครับทีนี้เนี่ยผมไม่ทราบว่ามีการดำเนินการครบถ้วนหรือยัง
อืม ครับ
ถึงไม่เห็นว่าเป็นบุคคลล้มละลายเพราะว่าถ้าเห็นตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ขาดคุณสมบัติตั้งแต่ต้น
ครับ ครับ
เอาล่ะทีเนี้ยพอเอ่อมีความบกพร่องในเรื่องวิธีการปฏิบัติต้องใช้คำว่าบกพร่องนะครับเนื่องจากว่า
ครับ
กฎหมายสงฆ์กับกฎมหาเถรสมาคมว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนผู้บัญชาเนี่ยกำหนดชัดว่าผู้บัญชาจะต้องดำเนินการ
แสดงว่าแยกเป็นสองส่วนแล้ว
แยกสองส่วน
ส่วนหนึ่งก็คือว่า ในส่วนตัวของ คนคนนั้นที่จะบวช
ที่จะขอบวช
กับสองส่วนของอุปชาที่จะต้องรับผิดชอบอ่ะต่อเลยครับ
ความบกพร่อง ใช่ครับ ผู้บัญชาต้องดำเนินการในครบถ้วนเอาละทีเนี้ยพอบกพร่องตรงนั้นแล้วเนี่ยนะครับนำไปสู่การที่
ครับ
เอ่อเข้ามาอุปสมบทเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ครับซึ่งในการอุปสมบทนั้นนะครับจะต้องมีการถามอันตรายิกธรรม
ครับ
ทั้งสิบสามข้อนะครับอันตรายิกธรรมสิบสามข้อโดยเฉพาะในข้อเก้า
อ่า
ที่เขาบอกว่าอนันโนซีเนี่ยจะต้องบอกว่าไม่มีจะต้องบอกว่าอามะพันเตก็คือรับว่าใช่
อ่ะ
ก็คือไม่มีหนี้
คำถามคำถามภาษาไทยว่ายังไงอานาโนซิเนี่ย
ไม่มีหนี้ใช่ไหม ท่านไม่มีหนี้ใช่ไหม
อ๋อแล้วถ้าตอบว่า
ครับก็ ไม่มี
ถ้ามีก็จบไม่ได้บวชอ๋อเอาตรงนี้เองใช่ไหมที่บวชไม่ได้
ใช่ใช่ครับถ้าบอก ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับ
เจ็ดวันในตลอดเจ็ดวันกูภาวนาไม่ได้นอนเลย เพราะกูมีความกังวลเรื่องอะไรกูมีความกังวลเรื่องหนี้สินที่ตัวเองเป็นอยู่ ก็คือล้มละลายกูมีความกังวลเรื่องนี้ วันที่เจ็ดวันที่หกคืนวันที่หกกูเลยตัดสินใจไปบอกกับครูจารย์โต้งซึ่งครูจารย์โต้งเป็นคนดูแลกูตอนที่ไปเป็นพระขาว กูเนี่ยเป็นพระขาวคนเดียวในวัดเพราะเป็นช่วงเข้าพรรษา สองปีที่แล้ว กูก็เลยตัดสินใจตอนกลางคืนเดินไปบอกครูจารย์โต้ง กูพูดกับครูไปไปไปถามครูจารย์โต้งที่วัดได้เลยว่ากูพูดเรื่องนี้จริงหรือเปล่า ครูจารย์ครับ ครูจารย์โต้งเนี่ยกำลังจะสอนขานหน้ากับกูนะสอนท่อง กูก็เลยบอกกับครูจารย์ครับครูจารย์ครับผมมีเรื่องจะบอกผมคงบวชไม่ได้แล้วท่านก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนท่านจะพูดคำก่อนกูจะพูดคำนี้ท่านพูดว่าไงไหมเบียร์ท่านพูดกับกูก่อนเลยนะ เบียร์ อย่าสึกนะหมายถึงสึกนาคนะ อย่าสึกนะอายเขานะสึกกลางพรรษาสึกตอนระหว่างบวชนาคยังไม่ได้บวชพระมันอายชาวบ้านเขา พูดกับกูก่อนคำนี้เลย กูก็เลยพูดว่าครูจารย์ครับ ตอนนั้นก็เป็นครูบาอยู่ยังไม่เป็นครูจารย์ครูบาครับผมว่าณตอนณตอนนั้นผมคิดว่าผมคงต้องสึกแล้วล่ะครับท่านก็บอกอ้าวทำไมล่ะเพิ่งพูดเมื่อกี้เนี้ยท่านก็ถามว่าอ้าวทำไมล่ะ กูก็เลยพูดว่าครูครูบาครับ ผมเป็นหนี้ ท่านก็ถามว่าเป็นหนี้อะไรกูก็บอกว่าผมมีคดีในการที่โดนยึดบ้านจากธนาคาร ท่านก็ถามว่าเออมันเท่าไหร่อาจารย์ก็ตอบยอดไปว่าเท่าไหร่ แล้วท่านก็บอกว่าแล้วรายละเอียดมันเป็นยังไงมันบวชได้นะครูบาครูจาครูบาครูบาท่านก็พูดว่ามันบวชได้นะ เออมันสามารถบวชได้มันคดีมันสิ้นสุดแล้วใช่ไหมบอกคดีมันสิ้นสุดแล้วครับ บวชได้นะไม่ได้เป็นอะไรเลยมันไม่ใช่คดีอาญามันไม่ใช่คดี ประวัติอาชญากรรมเพราะตรวจประวัติเนี่ยมันไม่เจอประวัติอาชญากรรม มันเป็นคดีแพ่ง สามารถบวชได้ตามธรรมวินัย กูก็มานั่งตะขิดตะขวงใจท่านก็บอกว่าได้บอกว่าอาจารย์ก็บอกว่าแต่มหาเถรสมาคมเขาประกาศแล้วครับว่าคนที่ต้องคดีอาญาไม่สามารถบวชได้ครูจ้าบอกว่าเออครูบาเขาก็บอกว่าอ้าวเหรอเออนี่ครูบาไม่แน่ใจแต่เช็คประวัติอาชญากรรมแล้วเนี่ยเบียร์สามารถบวชได้นะซึ่งณเวลานั้นถ้ากูไม่มีมโน มโนกรรมคือคุณธรรมจริยธรรมในใจกูไม่มี กูจะหลบบวชไม่มีใครสามารถจับกูได้เพราะอะไรก็ไม่มีใครรู้จักกูใครจะรู้กูสามารถบวชได้ถึงเวลาพ้นล้มละลายกูก็ไปปลดได้เลยจบง่ายไหมง่ายกูบวชได้ตามความปรารถนาตามความพอใจของตนเองทำไมกูทำไม่ได้ในเวลานั้นเพราะเขาเอาบัตรประชาชนกูไปตรวจสอบแล้วมันไม่ขึ้นประวัติอะไร กูจึงบวชนาคแล้วเรียนรอรอซ้อมนาคแล้วรอบวชได้เลยตามวันหลวงพ่อกำหนดคือหลังออกพรรษาในปีนั้น กูก็พูดถ้าได้ฟังว่าผมล้มละลายครับ ผมไม่สามารถบวชได้มันค้างคาในใจผมยังเป็นหนี้สินอยู่แต่อีกสามปีเนี่ยผมจะพ้นจากล้มละลายหลังจากนั้นสามปีผมจะมาบวช
ก่อนที่ท่านจะบวชเนี่ยท่านจะต้อง
ตรวจสอบประวัติก่อน
ตรวจสอบประวัติอาชญากรก่อนว่าท่านเป็นอาชญากรไหม
ใช่ครับ และต้องแจ้ง
อ่าแล้วก็สองท่านจะต้องบอกด้วยว่าท่านเป็นบุคคลอะไรมีหนี้สิน
ใช่
หรือไม่ถาท่านเป็นคนคนที่มีหนี้สินนี่ท่านบวชไม่ได้เพราะว่ามีคำถามในข้อเก้าถามว่าท่านอนาโนซิท่านเป็นคนมีหนี้สินหรือไม่
ใช่ครั้บ ครับ อันนั้นโนซิ ใช่ครับ
ถ้าท่านตอบว่าไม่มีใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วท่านมีบวชไม่ได้
ครับ ครับ
นี่คือข้อที่ก่อนบวชเอาละ ตอนนี้มันมีปัญหาว่า บุคคลที่จะบวชเนี่ย มันมีคำตอบอยู่แล้วว่าจะต้องไปคนที่ไม่มีหนี้สินล้มตัว
ครับ
ในกรณีที่เป็นบุคคลล้มละลาย บุคคลล้มละลายเนี่ยกฎหมายเนี่ยมันก็ไม่ให้บวชอยู่แล้วเพราะเป็นคนที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว
ครับ
สมมุติว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยพ้นจากการเป็นบุคคลล้มละลาย
ครับ
พ้นนะ
ครับ
พ้นก็คือว่าภายในสามปีหรือห้าปีก็แล้วแต่
ครับผม
สามปีคือลูกหนี้ไม่ทุจริต
ครับ
ห้าปีคือลูกหนี้ทุจริต
ครับ
นะฮะ ถ้าพ้นไปสามปีแต่หนี้เนี่ยเขาไม่ชำระ
อ๋อฮะ
แต่พ้นเพราะอายุตามกฎหมายสามปีหรือห้าปีเอาล่ะเวลาไปขานนาคตัวเนี้ยข้อเก้าเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะตอบได้ไหมครับว่า เราไม่มีหนี้
ครับ
อ่า คือพ้นจากการล้มละลายนะอ่า
ครับ
มหาหมีอธิบายตรงนี้หน่อยครับ
คือเรื่องนี้มันมันคือการปลดล้มละลายคือตามพระราชบัญญัติล้มละลายเนี่ยครับก็คือเป็นการปลดให้ภายในสามปีเนี่ยก็คือเป็นการปลดโดยนิตินัย
ครับ อ่า
พูดง่ายๆก็คือว่าหมดหนี้ทั้งที่ไม่ต้องจ่ายนั่นแหละครับก็คือว่าถือว่าเจ๊ากันไปใช่
ใช่ใช่แต่ยังมีหนี้อยู่เออ
แต่โดยพฤตินัยแล้วเนี่ยโดยข้อเท็จจริงเนี่ยก็ยังเป็นหนี้เขาอยู่ใช่ไหมครับแล้วในการบวชในพระธรรมวินัยเนี่ยอุปตัมปทาเปกขะก็คือนาคผู้จะขอบวชนะครับจะต้องกล่าวตามความเป็นจริง
ใช่ ครับ
โดยพฤติการจริงๆว่าตัวเองมีหนี้หรือไม่ใช่ไหมครับแล้วความเป็นจริงก็คือว่าแม้ปลดจากล้มละลาย
อืม
แต่ยังไม่ได้ชำระหนี้ก็ถือว่ายังมีหนี้อยู่ครับใช่ครับ
อยู่ บวชไม่ได้เช่นเดียวกัน
บวชไม่ได้ครับ
จำไว้นะครับ
ครับ
ปลดจากการเป็นบุคคลล้มละลายแล้ว แล้วไปตอบว่าไม่มีหนี้ถือว่าโกหก
ครับ ครับ
บวชไม่ได้
ต้องไปชำระหนี้ก่อน
ต้องไปชำระหนี้ก่อนเอาละ
ครับผม
ปัญหาต่อไปในแง่ของอุปชา
อ๋อฮะ
อุปชาเนี่ยถ้ารู้ อุปชารู้ ว่าบุคคลคนนี้เป็นบุคคลล้มละลาย ก่อนบวชจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วถ้าหลังบวชแล้วมารู้หลังบวชจะมีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
อุปชาจะต้องรับผิดหรือไม่อย่างไรอ่าในแง่ของ
ครับกฎมากฎมหาเถรสมาคมเอาตามกฎหมายก่อนนะครับกฎกฎมหาเถรสมาคมว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระอุปัชฌาย์เนี่ยก็ระบุชัดว่าอุปัชฌาย์มีคุณสมบัติอย่างไรและใครเป็นอุปัชฌาย์มั่งและอุปัชฌาย์นั้นจะต้องดำเนินการอย่างไรในการ
ธรรมวินัย เอากฎหมายก่อน ครับ
ให้อุปสัมปทาเปกขาหรือนาคเนี่ยบวชครับจะมีวิธีการหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่
อืม
ต้องดำเนินการตามนั้นให้ครบถ้วนครับถ้าไม่ครบถ้วนถือว่าปฏิบัติละเว้นปฏิบัติเนื่องจากอุปัชฌาย์ก็เป็น
อืม
ก็ส่วนมากจะเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการ
ครับ
ครับก็เหมือนเจ้าพนักงานเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ระวัง ส่วนเรื่องพระธรรมวินัยเนี่ยถ้าเกิดอุปัชฌาย์รู้อยู่นะครับรู้อยู่ว่า ว่าในอันตรายิกธรรมก็คืออันตรายอันตรอันตรายิกธรรมเนี่ย หมายถึงธรรมที่เป็นอันตรายแก่การบรรพชาอุปสมบท
ครับ
นะครับของพระมีสิบสามข้อ ของภิกษุณีมียี่สิบสี่
อืม
ทีนี้ของพระทั้งสิบสามข้อเนี่ยอันตรายิกธรรมจะต้องไม่มีจะต้องครบทบถ้วนนะฮะ
อืม
ถ้าอุปัชฌาย์ไม่รู้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นความบกพร่องแค่นั้นเองแต่ถ้าไม่รู้ไงฮะพอมารู้ทีหลังปั๊บถ้าอันตรายิกธรรมบกพร่องก็ต้องให้สละสมณเพศตามมาตรายี่สิบแปด
อืม ต้องต้องต้องตามมาตรายี่สิบแปดพรบคณะสงฆ์สองศูนย์ห้า
ใช่ครับ แต่ถ้าท่านรู้อยู่นะครับแล้วยังฝืนให้บวชเนี่ยอุปัชฌาย์ก็จะมีความผิดเนื่องจากว่าอันตรายิกธรรมนั้นไม่ครบ
อืม
พอไม่ครบปั๊บเนี่ยก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายเถรสมาคม
อืม
นะครับในว่าด้วยการทำงานของอุปัชฌาย์ นะครับว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนผู้อุปัชฌาย์แล้วอาจจะมีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานถ้าเกิดว่าท่านเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการด้วยและรู้อยู่และทำเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พระอุปัชฌาย์ท่านถ้ารู้แล้วเนี่ยนะฮะว่าใครมีปัญหาเรื่องว่า
ครับ รู้ รู้
อันตรายิกธรรมเนี่ยไม่ครบคุณสมบัติคนที่จะบวชเนี่ยแล้วยังฝืนบวชเนี่ยถ้ามีคนกล่าวโจทย์ท่านก็จะมีความผิด
ถ้ามีคนกล่าวโจทย์ตั้งแต่ตอนแรกเลยก่อนบวชและถ้ายังบวชเนี่ยมีโอกาสที่จะ
ก็จะมีความผิด
กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดฐานปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบในเรื่องของกฎหมายอาญา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อาจจะมีความผิดในเรื่องของพระธรรมวินัย
ครับ
ละเมิดพระจริยละเมิดพระจริยสังฆาธิการตามกฎหมายรัฐฉบับที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว่าในการแต่งตั้งถอดถอน พระสังฆาธิการ
ใช่ครับ
ในนี้ในเรื่องของ เรื่องของ การเป็นบุคคลล้มละลาย
ครับล้มละลาย
ผมจะต่อในเรื่องนี้นิดนึงครับว่าคือมันมีประเด็นขึ้นมาในตอนนี้เนี่ยครับซึ่งมีนักข่าวสำนักหนึ่งเนี่ยมาสัมภาษณ์ผม ว่ามีฆราวาสสอนธรรมท่านหนึ่งเนี่ย ขณะเนี้ยเป็นบุคคลล้มเอ่อไม่ใช่เป็นบุคคลล้มละลายอยู่ มาสองปีกว่าแล้ว ประมาณเดือนพฤศจิกาปีหกแปดเนี่ยน่าจะหลุดจากปลดจากการเป็นบุคคลล้มละลาย
อ๋อครับ
แล้วเขาก็ถามว่าหนึ่งมีการ ประกอบอาชีพในการขายสินค้า นะสองมีการ ขอรับบริจาค และเรี่ยไรเงินขอรับบริจาคแล้วเอาเงินเนี่ย ไปบริจาคที่นู่นที่นี่วัดวาอารามต่างๆหรือแม้แต่คนที่ต้องการเงินนะครับ
ครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยผมให้สัมภาษณ์ไปแล้วล่ะ
ครับ
เกี่ยวกับพระราชบัญญัติล้มละลายเนี่ย เราเราจะไม่อธิบายถึงกฎหมายว่ามันเป็นยังไงแต่เราจะอธิบายถึงหลัก
ครับ
หลักก่อน หลักมันมีอยู่ว่า บุคคลที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็หนึ่งล้านบาท ใช่ไหมฮะ ถ้าไม่ถ้าไม่สามารถชำระได้ก็ลูกเจ้าหนี้เนี่ยอาจจะฟ้องเป็นบุคคลล้มละลายได้
ครับ
เมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดและก็พิพากษาให้ล้มละลายนับแต่วันพิพากษาให้ล้มละลายเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะตั้งแต่พิทักษ์ทรัพย์มาเลยนะฮะถือว่าบุคคลนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะทำธุรกรรมด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นนิติกรรม สัญญาต่างๆหรือเกี่ยวกับการเงินการทองเกี่ยวกับการค้าขายได้โดยอิสระส่วนตัว
ครับครับ
แต่ถามว่าสามารถที่จะ ทำการค้าขายได้ไหมได้
ได้
ได้คือค้าขายได้นะครับแต่มีเงื่อนไขว่าการจัดการทรัพย์สินหลังจากที่เป็นบุคคลล้มละลายแล้วเนี่ยนะฮะจะต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์หรือเรียกสั้นๆก็คือจปทนะฮะจปทเนี่ยเขาก็จะมาดูแลในการดำเนินการเกี่ยวกับการจัดการเรื่องส่วนตัวของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อ๋อ จบ ครับ
เงินเดือน
ครับ
ค่าครองชีพ หรือแม้แต่เรื่องการค้าขาย แล้วก็ สมมติว่าคุณค้าขายได้หนึ่งแสนบาท
ครับ
นะฮะเขาให้ค่าเลี้ยงชีพเรา สามหมื่น บาท
ครับ
อีก เจ็ดหมื่น บาทเอาไปชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้
ครับ
นะฮะเขาจะทำลักษณะอย่างนี้นะแล้วก็ต้องมีการทำรายงานทุกๆหกเดือนเพื่อให้จปทเนี่ย
ครับ
ได้เฉลี่ยทรัพย์มาให้เจ้าหนี้ได้เอาล่ะ
ครับ ครับ
ถ้าหากว่า ลูกหนี้ดังกล่าวเนี่ยเป็นบุคคลล้มละลายแล้วนะครับแล้วมีการค้าขายกัน แล้วเกิดไม่รายงานให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ทราบ
ครับ
มีความผิดตามพระราชบัญญัติ ล้มละลาย
ครับ
นะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย คนที่จะมาดูแลก็คือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์
ครับ
และที่สำคัญนะครับในพระราชบัญญัติล้มละลายเนี่ยมาตราหนึ่งหกห้าเนี่ยขออนุญาตอ่านนะครับ มาตราหนึ่งหกห้า ในระหว่างเวลาตั้งแต่ศาลได้มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์จนถึงเวลาที่พ้นจากล้มละลาย
ครับ
นะช่วงนี้ตรงกลางเนี่ยฮะ ลูกหนี้คนใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ มีความผิดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองแสน
ครับ
บาท หรือจำคุกไม่เกินสองปีหรือทั้งจำทั้งปรับ
อ๋อมีโทษจำ
นะครับซึ่งมีทั้งหมดสี่อนุมาตรา
ครับ
แต่อนุมาตราที่สำคัญก็คืออนุมาตราสาม
ครับ
วงเล็บสามประกอบการค้าหรือธุรกิจโดยใช้นามหรือสมญาของผู้อื่นบังหน้า
ครับ
ไอ้นี่แหละประเด็นอยู่ตรงนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ปรากฏว่าตามที่เราฟังมาเนี่ยนะครับ ได้มีการขายสินค้าสินค้าหนึ่ง
ครับ
แล้วมีการเปิดบัญชีในนามของบุคคลภายนอกไม่ใช่ในนามของตัวเอง
ครับ
นะครับ แล้วขายได้เยอะด้วย แล้วเวลาไปไลฟ์สดก็บอกว่าเป็นของกูของกูของกูตลอดเวลานะฮะไม่ใช่ของคนอื่นกูจะไปให้ใครก็ได้ที่ประเด็นที่หนึ่ง